สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้บ่มีหยังหลายดอกจ้า อยากมานั่งเว้ากับพี่น้อง อยากมาระบายนิดๆหน่อยๆจ้ะ สำกับในการเฮาอัดคลิป ในการเฮาสิลง YouTube พี่น้อง เพื่อน YouTube ทั้งหลาย ทั้งทุกๆคนจ้ะ เป็นบ่จ้ะ ยามเฮาอัดคลิปลงไป มีคนมาเบิ่ง มีคนมีซับสไครบ์ให้เฮาแล้ว ซับมันหายไหมจ้ะ บางมื้อหายหลาย เฮาก็ตกใจ เฮาก็บ่มีกำลังใจไหมจ้ะ อยากให้รุ่นพี่นะคะ คอมเมนต์มาบอก มาเว้าให้ฟังนำแหน่ ให้ว่ามันเป็นหยังจ้ะ มันจั่งยอดซับเฮาจั่งหลุด แล้วเฮาต้องเฮ็ดจั่งใดจ้ะ ฝากรุ่นพี่ที่เติบโตแล้ว คอมเมนต์มาให้กำลังใจแหน่เด้อจ้า อธิบายให้ฟังแหน่ว่ามันเป็นหยังจ้ะ เพื่อที่เฮาจะได้มีกำลังใจต่อไปนะจ๊ะเนาะ ให้กำลังใจกันแหน่เด้อจ้าเด้อ แล้วก็อีกอย่างก็ขอฝากช่องน้อยๆนี่ไว้นำแหน่เด้อจ้าเด้อ ขอติดตามนำแหน่เด้อจ้า ให้ผ่านพ้นกับอันที่เป็นแบบนี้แล้วมันก็บ่มีกำลังใจอีหลีจ้ะ มันหมด คล้ายๆกับหมดแรงเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ลืมเด้อค่ะเด้อ ขอฝากไว้นำแหน่ ฝากช่องน้อยๆ เพื่อที่จะเดินหน้าต่อไปจ้ะ เพื่อที่จะมีกำลังใจต่อสู้ต่อ ฝากไว้แหน่เด้อจ้ะ ฝากไว้ในพี่น้องทุกคนเลยจ้ะที่เข้ามา ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อจ้าเด้อ ฝากช่องน้อยๆไว้นำ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะยามมาโหลดคลิปแล้วพี่น้องจะได้ฮู้ว่าเฮาโหลดคลิปไป แล้วก็มีเรื่องหนึ่งก็สิเว้าให้ฟังนำ ถ้าพี่น้องอยากฮู้ว่าชีวิตของเฮาอยู่มาจั่งใด ไปจั่งใด ถึงได้มาอยู่ฮอลแลนด์จ้ะ ถ้าพี่น้องอยากฮู้ว่าเฮามาจั่งใดจั่งได้มาฮอลแลนด์ ก็ขอคอมเมนต์ไว้เด้อจ้าเด้อ อยากว่าเฮาอยากฮู้ว่าชีวิตของเฮาเป็นจั่งใด คอมเมนต์มา แล้วก็สิมาเล่าอีกเทื่อหนึ่งจ้ะ มาเว้าให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งว่าเฮาเป็นจั่งใดมาจั่งใด จั่งใดมาฮอลแลนด์ ฝากไว้เด้อจ้าเด้อ คอมเมนต์มา ถ้าผู้ใดอยากติดตามชีวิตของ soawTillie ก็คอมเมนต์มาได้จ้าเด้อ สิรอเบิ่งว่าสิมีพี่น้องอยากติดตามชีวิตของเฮาบ่จ้า แล้วก็ว่าจะสิมีพี่น้องทั้งโลกสิสนใจเฮาบ่ สิเมตตาเฮาบ่จั่งซี้เนี่ยจ้า ฝากไว้แหน่เด้อจ้า ช่องน้อยๆ จ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตาม กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้จ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ soawTillie จ้า ฝากไว้นำแหน่เด้อจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า